โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูลดแรงสาด
ยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสุขอุราแสนเพลิน เมื่อทางใดก็แสนเพลิดเพลินผู้หญิงจะเมินจะไม่มอง กูจีบผู้หญิงอะไรก็เพื่อความมันถ้ากูจีบได้นั้นกูจะฟันเสียให้กูเย็ดแล้วทิ้งกูไม่รับเป็นพ่อผู้หญิง ไม่เอา ใจอย่างกูรูปไม่รอก็จริงแต่ผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มองอีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าหีกูไม่เอามึงหรอก กูมองมึงมึงไม่มองกูละอีสัตว์อีชิงหมาเกิด อีดอกทองอีหอยผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำ กินแล้วมีพลังละอีหมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น เรื่อยเรื่อยมาเลียงเลียงเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดตา หนึ่งคนมันก็มีหลายท่าแต่สงสารหมาที่มันมีท่าเดียว หอยปิดปิด ต้องหอยจุลาหอยมีราคา หอยธรรมศาสตร์ไม่หนักเลยมั้ย สะอาด หอยมาหิโดนหอยอดทน หอยเด็กพาณิชย์ หอยปิดปิด ต้องหอยเมืองนนท์หอยไม่มีขนหอยเด็กอนุบาลกินแล้วมีพลังละอีหมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น ขอแค่ที่เดียวให้มันเสียวไปข้างใน จากใจ พวกกูเด็กเบญจมาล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 า เด็กเบญจมาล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 า